ตามมานี่
อะไรวะ
ไหนๆมึงก็ได้ออกรถมาแล้วเดี๋ยวมานี่เลยตามกูมา
อะไรเนาะ
พี่ซื้ออันนี้มาให้มึง
คืออะไร
ไหนๆก็แบบว่าน้องซื้อรถแล้วนะก็อยากให้น้องได้มีของตรงของแต่งรู้อยู่ว่างบหมดนะเออรู้อยู่ว่างบหมดก็แบบว่าซื้อของให้น้องนะ อ่ะเอาไป นี่คิวใหม่
ชิว ขอบคุณครับ
เอาเอาไป
เฮ้ย จริงอ่ะ
นี่
จริงหรือเปล่า
จริงนี่มึงดูนี่กล่องอะไรมึง
กล่องกล่อง
เปล่าหรือ
เห็นไหมกล่องอะไร
เปล่ากล่องเปล่าเปล่าครับเนี่ย
เปล่า ใส่ก้อนหินหรือเปล่าทำไมหนักๆ
Lester.
แล้วต้องขอกราบสวัสดีทุกๆคนทุกท่านนะครับพบกับผม Cham Chanel อีกแล้ววันนี้ก็อยู่ที่บ้านพี่ยักษ์นะครับเราก็จะมารีวิวรถใหม่ของผมนะครับพี่ยักษ์กับบิวเพิ่งเซอร์ไพรส์มาเมื่อวานนี้เองนะครับก็สภาพรถเดิมนะครับก็จะมีชิวชิวสูงนะครับแล้วก็จะมีกระจกท่อเดิมโช้คเดิม
ก็คือเดิมออกจากศูนย์ทั้งหมดเลย
ใช่เดิมออกจากศูนย์ทั้งหมดเลยแต่มันพิเศษครับสีนี้ก็จะเป็นล้อน้ำเงินนะครับเป็นสีเทาล้อน้ำเงินนะครับแล้วก็
ยอดจองยอดจองนี่จะสูงสุด
ใช่ยอดจองสูงสุดเลยในศูนย์
เห็นเขาบอก
ซี เค ขอนแก่นทั้งเดือนเห็นเขาบอกว่ามีแค่คันเดียวเข้าแค่คันเดียวนะครับทั้งเดือนเข้าแค่คันเดียวคันนี้นะครับเลยได้ออกมาก็ไม่มีอะไรมากสำหรับรถเดิมนะครับถ้าเปรียบเทียบกับรถพี่ยักษ์นะครับรถพี่ยักษ์นี่แต่งเต็มนะครับเต็มลำเลยนี่นะครับถ้าชิวแต่งก็จะเป็นแนวนี้
เออจัดชิวแบบนี้ใส่
ใช่ น่าสนใจอยู่เรามารีวิวรถพี่ยักษ์เลย ว่าพี่ยักษ์เปลี่ยนอะไรบ้างเปรียบเทียบกับรถเดิมนะ ก็
เฮ้ยนี่มึงทำอะไรกันวะ
รีวิวรถ
มาขโมยอะไรรถกูเหรอ
เอ้ยแอบถอดอะไร
ไอ้ยัง
เฮ้ย
นะ
ยังว่าจะถอดท่อเนี่ย
อย่าอย่าอย่ามาขโมยอะไรเฮ้ยกูมีแบบว่า มีของเอามาให้วะ
อะไรอ่ะ
กูซื้อไอ้นี่มากูซื้อชิวมา
เหรอ
นี่นี่นี่กูให้ชิวไปเลย ไม่ได้ซื้อหรอกของเก่ากู
เฮ้ย ชิว
เออ
โอ้โห
นี่เลย
นี่ใส่เลยเนี่ย เย
ได้ไห็มเท่นะ
ดรอว่ะ แล้วกูถามมึงหน่อยดิมึงซื้อมาทำไม
เอาการ
X-Max
เอา
อยากได้เหรอชอบเหรอ
มันสวยเห็นพี่ขี่ก็อยาก
หรือว่าเมียหรือว่าเมียจับจูด
ได้
น่าจะเมียจับจูดแล้วนะ
เห็นพวกพี่ขี่แหละก็บ่นๆเขาก็เลยซื้อให้
ไม่มีแบบ มันจะสู้คันนี้ไม่ได้แล้วคันอันนี้สุดยอดแล้ว
เหรอ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเอ็มมึงตามมานี่ไหนๆมึงก็ได้ออกรถมาแล้วคือวันนี้ก็แบบว่าถ่ายคลิปอยู่ใช่ไหมถ่ายคลิปอะไร
ถ่ายคลิปรีวิว
อ๋อรีวิว X-Max เออพอดีแหละไหนๆไหนๆก็ได้ถ่ายแล้วเดี๋ยวมานี่เลยตามกูมา
รีวิวรถเดิม อะไรเนาะ
แล้วไม่ถ่ายคลิปตอนกลางวันก็ไม่ถ่ายนะอยากถ่ายตอนกลางคืนนะ ไม่กูพามึงเดินมา
นอน นอนยังไม่ตื่น
พามึงเดินมาเนี่ยคือมาดูไอ้นี่มัน
ปีใหม่เหรอ
ไม่ไม่มาดูว่าม่งน้อยกูสวยป่ะ
สวย
เออเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยตัวแรงอยู่ข้างในว่ะ
ที่ซื้ออันนี้มาให้มึง
คืออะไร
ไหนๆก็แบบว่าน้องซื้อรถแล้วนะก็อยากให้น้องได้มีของตรงของแต่งรู้อยู่ว่างบหมดนะเออรู้อยู่ว่างบหมดก็แบบว่าซื้อของให้น้องนะ อ่ะเอาไป นี่คิวใหม่
ชิว ขอบคุณครับ
ซื้อให้เลยอ่ะแล้วอันนี้เอา
สุดยอด
เอาเอาไป
เฮ้ย จริงอ่ะ
นี่
จริงหรือเปล่า
จริงนี่มึงดูนี่กล่องอะไรมึง
กล่องกล่องเปล่า
เปล่าหรือเปล่า
เห็นไหมกล่องอะไร
กล่องเปล่าเปล่าครับเนี่ย
ใส่ก้อนหินหรือเปล่าทำไมหนักๆโอ้โหจริงเปล่าจริงเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยใบรับประกันครบเซ็ต
มีใบเสือด้วยนะ
กูซื้อมึงจริงเนี่ย
เหรอ
มึงรู้ไหมเนี่ยหมื่นเจ็ดพันกว่าบาท
เอาดีๆเอาดีๆเฮ้ยจริงๆอ่ะ
ซื้อให้เลยซื้อให้น้องเลยเนี่ย แต่ว่าต้องบอกต้องบอกมึงสัญญา มึงต้องสัญญาคนดูนะว่ามึงจะตั้งใจทำคลิปนะ
ได้ครับได้
นี่กูซื้อให้มึงดูเนี่ยเอาโช้คโอเลี้ยงตรงรุ่นเลยมึงเห็นป่ะ
ได้
ไม่ใช่ตรงรุ่นนะมันเป็นโช้ค พี ซี เอ็กซ์ คือพี่ไม่อยากให้ใส่ X-Max เพราะว่ามันไม่สวยแต่จริงๆแล้วกูอยากซื้อมาใส่ของกูหรอกกูอยากให้เอา X-Max นั้นไปใส่แต่ว่าไหนๆก็เลยอ่ะให้น้องไปท่านี้ครับ
อันนี้ก็จะต่ำกว่าใช่ไหม
มันต่ำกว่าเนี่ยกระบอกมันไม่เอียงเห็นไหมของ X
ของแท้ป่ะเนี่ย
โอ้โหใบเซอร์ขนาดนี้นี่
มีใบเสือครับรับประกัน
เทียมได้ไง
ต้องขอบคุณพี่ยักษ์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
เอาอย่างงี้ ไปลองใส่ดูไปลองไปลองใส่ดูเออไปลองใส่ดูเลย
ใส่ได้เหรอ
ใส่เลยไอ้ต้นกล้าพาลื้อเลยใส่ดูมา
ไป
ไปเอาไปใส่
เอาแม่ไปหมดเลย
แล้วจะได้จัดทรงเลยจะได้จบๆไปแล้วพรุ่งนี้ก็รื้อเครื่องแม่งเลย
เฮ้ยเอาไป
ทำลูกนู่นเลยแปดแปดห้าเลยแปดห้าช่างหนึ่งจุดห้า
ลองลองวิ่งก่อน
เอาไปวิ่งลองดูเปล่าเดิมๆกับแต่งมาต่างกันขนาดไหน
โอ้ ต่อ กูต่อมึงเลยสามกูต่อมึงเลยสามแผ่นถนน มึงจะออกไปไหนก็ไปเลยกูไม่กูไม่ไปอ่ะ
โอ้โห โชคใหม่
เนี่ยไหมเนี่ยถ้าถ้าโช้ค X-Max ตรงรุ่นเนี่ยกระบอกมันจะเอียง นะ
นะครับเป็นเกียรติความรู้
กระบอกมันจะเอียง อ่ากระบอกมันจะเอียงแต่ว่ามันจะสูงท้ายมันจะสูงแต่ว่าถ้าเราใส่ X-Max มันก็ถ้าใส่ของ พี ซี เอ็กซ์ มันจะสวย
เอา
อันเดียวกันไหม
มันจะตรง
ไม่
ไม่ไม่ไม่
คนละคนละตัวอันนี้ X-Max ตรงรุ่นอันนี้พี
อันนี้จะเอียงอย่างนี้
ซี เอ็กซ์
อ๋อแสดงว่าอันนี้ต่ำกว่า
อ่า
ใช่ พี ซี เอ็กซ์ จะตรงอย่างนี้
อ่ากระบอกมันเอียงเห็นไหม
เฮ้ย
กระบอกมันหลบอ่ะเปลี่ยนเลย
สุดว่ะ
เปลี่ยนทีละข้างเลยอ่ะ
สุดว่ะ
เปลี่ยนทีละข้างเลยเอามาวางไว้นี่ก่อน
เออ
ไม่ต้องถอดท่อมึงขันเลย
เบอร์อะไรอ่ะสิบเจ็ดหรือเปล่า
สิบสี่ เบอร์สิบสี่กับสิบสองหรือเปล่า สิบสี่สิบสอง
โอ้สุดยอดว่ะ พี่ยักษ์จัดโค้งอ่ะ
คือแบบว่าแม่งจะให้น้องมันเล่นของปลอมก็ยังไงอยู่แม่งเสียระบบเสียระบบครอบครัวต่อจอหมด ต้องเล่นของแท้ดิใช่ไหม
นะครับพี่ชาย
ของปลอมแม่งซื้อมาขาดหักตายทำไงเห็นไหมเข้าลง
ครับ
ตกหลุมทีเดียวแม่งโชกหักแข้งระเบิดแม่งตีลังกาฟันหลุด
มาหาเบอร์สอง
มีไหมประแจ อยู่พื้นมีปะ
มีติด ติดเออ ติดล็อก
เฮ้ยประแจหายไปไหนหมดวะ ทองดำ
นั่นหมดแล้วครับ
สิบสองนะ เต่าเลยครับ เออยิงมา
เฮ้ย เอาอะเอาอะ
ให้เปลี่ยนเองเลยเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนยากหรอก X-Max แม่งเป็นเป็นรถที่ขโมยโช้คง่ายมาก
ทำได้
ทำไมไม่ใช้บล็อก
บล็อกเบอร์สิบสี่เหรอ
สิบสี่เลยยิงเลย
มาร์คบล็อกเบอร์สิบสี่มาหน่อย เอาประแจมาป่ะ
อ่ะมีแต่ประแจ
ประแจมีอยู่ไปบล็อกมา
เอาเหรอ
มันมีจับในไหมนี่ มีตัวเมียไหม
มี
เออมีตัวเมียจับในแล้วก็บอกยิง
เอา โชคใหม่
X-Max แม่งสีไม่สวย
โชคใหม่ใช้อะไรกว่าเดิม เฮ้ยผิดทาง
เอาตี
อือ เปลี่ยนสีกันป่ะเอาสีเขียว
ต้องเปลี่ยนสี
ว้าว
อ่ะ
คนถอดไม่เป็นก็ถอดได้ตัวนี้
ได้ได้หมดขโมยโคตรง่ายถ้ามึงมีประแจสองตัวขโมยได้เลย ก็ X-Max เนี่ย
ฝั่งไหนฝั่งซ้ายฝั่งขวา
อันนี้อันนี้
มีบอกว่า
อันนี้ขวา
อันนี้ขวาเหรอ ซ้ายกับขวาต่างกันยังไง
ติ๊กเกอร์ไงหันออกไงเอาเลี้ยง
เอาดีๆกลับกันนี้ได้ไหม
ได้ใส่ได้หมดแล้วเมื่อมึงจะใส่อะแล้วแต่มึง คือแบบว่าซื้อให้น้องอะทุกคนแบบว่ารักน้องมากครับหมื่นเจ็ดพันนะทุกคนตัวนี้ ของใหม่นะถ้ามือสองก็อยู่ประมาณหมื่นสองหมื่นสาม แต่นี่แบบของใหม่เลยอ่ะหมื่นเจ็ดพัน
น่ารักที่สุดนะครับเป็นพี่ชายที่น่ารักมาก
เดี๋ยวเพิ่งยึดแน่นก็ได้แล้วใส่ตัวล่างเข้าไปก่อน เห็นไหมทุกคนคือแบบว่าตอนเนี้ยรถมันจะห้อยไม่ถึงนะ
แล้วทำไง
คือมันโหลดไงเห็นไหมถ้าแบบว่า X-Max
ก็ต้องถอดสองข้างเหรอ
ต้องออกสองข้าง
มาฝั่งนี้
น่าต้องจับโช้คให้ตรง
มันจะไม่ตกปุ๊กเลยเหรอ
ก็จะตก เดี๋ยวเดี๋ยวพยุงมาให้เดี๋ยวยิงเอาเลย
ไม่ใส่น็อตเหรอสำหรับใครที่จะขโมยนะครับข้างบนสิบสี่ข้างล่างสิบสองเขาถึงมีน็อตกันขโมยขายไงมันจะมีลูกบล็อกมาด้วยของน็อต น็อตมันจะได้โหลดกัน ที่ร้านมันจะสวยเลยแบบว่าถ้าสวยเลยเราใส่บ่อปลาได้บ่อแท้ไว้สิ นั่นแหละตกลงไปออกมาโยก เปลี่ยนเข้าไป ใครที่สนใจโช้คเดิมนะครับให้เก็บไว้เวลาทำเดิมให้ไม่มีหาที่ยากอะของพี่เอาเก็บไว้หมด อ๋อเอาใส่ของไว้แล้วของไว้ยังไม่โดนน้ำเวลาขายต่อไม่เสียราคา เฮ้ย เข้าท่า โยโย่อะไรเข้าใจว่าโยโย่ป่ะ
ไม่ต้องแน่นหรอ
โอ้ชักช้าว่ะน้องๆก็รอดูโอ้
ก็ไม่ใช่ช่างเนาะ นะ
นี่แหละเขาบอกว่าจะเอาช่างผสมปูนมาซ่อมรถเนาะ ยิงแน่นยิงแน่นแฝงล่างก่อนอย่าเพิ่งยิงแน่น มันจะโยกไม่ได้
จะขยับไม่ได้
เอาไปดิ ยก เอาใส่สักข้างหนึ่ง เอาน็อตร้อยเข้าไปใส่สักข้างหนึ่ง ได้ยัง
ได้แล้วครับ
ได้ยังครับมัน
เอาขึ้นมา
ขึ้นมา
เหลวเหลวกูหนักกูหนัก
ขึ้นขึ้น
ร้อยไว้ร้อยไว้ร้อยไว้ อ่ะอันนี้อันนี้ จบ โอเลี้ยง
โอ้โห
แล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยไปปรับเอาไปตั้งเอาแล้วกันมันต้องไปตั้งแบบรีบงรีบาวอะไรมันแต่ข้อเสียของโช้คอ่า X ไอ พี ซี เอ็กซ์ มันจะไม่มีตัวปรับหลังไง มันจะปรับได้เฉพาะ ข้างล่าง
จำเป็นไหม
ก็มันไม่จำเป็นหรอก
อันนี้มันตรงหรือยังนี่ขันเข้าไปเลยใช่ไหม
ใจเย็นๆดิต้องยกยกด้วย เอายิงเข้าไป ยิงเข้าไปดิ เฮ้ยเย็ดเคน็อตไม่ได้มันต้องเป็นน็อตแต่งอีกอะ
เฮ้ยได้
ซื้อมาผิดว่ะ
ได้
เอาล่ะ
เออ
เอาจับ
เราทำสกรู
ดูทุกคนต้องมาแบบลำบากกูกูซื้อให้ก็ต้องให้กูเปลี่ยนอีกกูสาแบบว่า
ซื้อให้ก็ต้องใส่ให้ด้วยครับ
กินลง ดื่มวิสกี้ดองเข้าไปแล้วแม่งไม่มีอารมณ์ทำงานแล้วอะ เบอร์สิบสี่นะวะ
สิบสี่
นี่ ที่นู่นเขาแบบว่าลงกลึงสจเขาใช้บิววอกกี้นะทุกคนแต่ว่าอยู่นี่เราเป็นใช้ไอ้นี่นะบิววอกกี้คนจน
ถ้าเดี๋ยว ถ้าติดสติกเกอร์ตรงเนี้ย อันนี้รถเพิ่มมากี่มาเนี่ย
อันนี้เพิ่มมาอีกประมาณแปดร้อยมัด
สุดยอดเลย
ใช่ใต้บ่ออีกสองมัด
สุดยอด
ติดสองร้อยปี อันนี้บอกเลยมาร์ค มึงต้องอย่าคันแหงนะ
เป็นรอย
ไม่ไม่เป็นรอยคันปุ๊บป๊อก
แตกป๊อก
เออแตกง่ายมากแค่นี้
อันนี้อันนี้ต้องใช้ตีนถีบแล้วเนี่ย
เฮ้ยขันออกเลย ขันออกขันออก
โอ้โห
เฮ้ยน็อตน็อตอุดกระจกเราอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรามีน็อตนักคมนะเว้ยน็อตอุดกระจกกูหาไม่เจอ
เรือ
ใช่
อยู่ไหนอ่ะ
เพราะว่าของพี่ไม่ได้ใช้ไง อยู่ไหนไม่รู้หายไปแล้ว อ้าวแล้วไปถอดด้ามมาเนี่ยมึงมาเอาแต่นั่นออก
เอามันหลุดเองอ่ะ
โอ้ขันไม่เนียนเลยมึงดูนี่นี่ เบอร์สี่มาออก เฮ้ยขันเข้านะขันเข้าเฮ้ยขันออกมาทางนี้ เออนั่นเลยนั่นเลยจบ
อยากได้บ้างอ่ะ
อยากได้บ้างก็ต้องจัดนี่มีชิวบ้างอันนึง ซื้อรถปุ๊บแถมชิวพี่ให้ชิวไป คืออันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าพี่ยักษ์เอาไปเซ็ตโช้คหน้ามาแล้วนะ ทำโช้คหน้าไปดัดดัดทรงให้มันแล้ว ทุกคนเป็นไงสวยปะ
นี่
น็อตกระจก
เออ นี่ไงไปมึงไปเอามาจากไหนวะน็อตพอสแล้วเนี่ยไปขโมยใครมาเนี่ย
น่ารัก ลอยมาจากกระจกหน้ารถโกโก้
เออยืมเงินได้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 
เนาะได้อยู่ดิ มันไม่เข้ากันกับสีเขียวไง
เอออันนี้น็อตฟอสนั่นแหละ
เลย ลอยมาเลย
เป็นไงคือแบบว่าเนี่ยทรงเนี้ยมันหล่อมากนี่ทรงเนี้ยแบบว่าท้าย พี ซี เอ็กซ์ อ่ะเนี่ยโช้ค พี ซี เอ็กซ์ ใส่ปุ๊บมันจะหล่อมันเมฟไปนะ
นะ
คือมองดูอันนี้ก็รู้แล้วว่ามันหล่ออ่ะ
ลองนั่งดูดิลองนั่งดู
มันเหลือท่อนะพี่ยักษ์มันเหลือท่อเนี่ย
เฮ้ยท่อไม่ยากไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวนั่นก่อนรื้อเครื่องก่อน
จัดไปครับ
ถ้าใส่บ่อป่านะหล่อเลยนะว่าปะ
ใช่ลงบ่อปาด
ถอดเลยไหมล่ะ
แบบว่า
เรากล้าถอดเลยไหม
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออ
สวยนะ ดู
เฮ้ยเดี๋ยวพี่มีอันนี้พี่มีกันรอยเดี๋ยว
เฮ้ย
พี่ให้มึงเลือกเอามึงเอามึงมึงชอบสีไหนอะกูว่ามันต้องเอาสีดำอยู่แล้วอะ
จับอ่ะ
เอาแมงครับไม่ได้เหรออันนี้ให้ให้ให้เราไม่ได้เหรอเธอ
มึงจะเอาฟอร์ซ่าไม่ใช่เหรอ เฮ้ย
ไม่ได้ไม่ได้มันต้องสีนี่แหละ
ต้องสีดำอ่ะสวยแล้วเออ
เนาะ
สีดำเหรอ
โอเค
ถ้าติดแล้วเป็นรอยปะเนี่ย
ก็ไม่เป็นรอยเวลาเวลาปกติแล้วเวลาผู้หญิงนั่งอ่ะมันจะขูดตรงนี้แล้วตรงนี้มันจะเป็นรอยเขาก็เลยให้มาติดกันรอยตรงนี้ไง
อ๋อ ตัวนี้คือกันรอย
ใช่อันนี้คาร์บอนแท้เลย pure คาร์บอนนั่นนี่ถ้าซื้อนะบอกเลยนะเนี่ยพันกว่าบาทคู่หนึ่งอ่ะ เอออันนี้แต่ว่าพี่ยักษ์จะเอามาใส่อันนี้แต่ว่าก็ไม่สวยอีกอ่ะไม่ได้
นี่หมด
เขียวครับ
สองเกือบสองหมื่นเลยเหรอเนี่ย
ใช่นี่แต่งวันเดียวนี่โอ้หมดหมดเยอะแล้ว
สุดยอดครับ
เอาง่ายๆว่ารถมึงอ่ะพี่พี่ซื้อโช้คให้อย่างอื่นมึงก็ไปทำเองแล้วกันเพราะว่าเอาแน่ๆที่แน่ๆรถกูหมดไปแสนกว่า เกือบสองแสนเอาสองแสนเลยเพราะว่าทำเครื่องหมดอีกสี่หมื่น อืมของแต่งก็แสนกว่าแค่นั้นรถอ่ะแปดหมื่น
นี่ นี่ ฮะ
มือสองมือสอง
รถแปดหมื่นทำเครื่องเท่าไหร่นะ
สี่หมื่น
แสน เป็นแสนกว่า
ของแต่งแสนกว่า เออเฉพาะของแต่งแสนกว่า
ขี่เดิมๆเดินดีกว่าครับ
ใช่เยี่ยมเดิมให้กูตายดีกว่า
น้องๆอยากให้แต่งอันไหนก็คอมเมนต์ข้างล่างนะครับผม
เห็นไหมเนี่ยขนาดนี้ก็ยังเป็นรอยเลย
อยากให้พี่ยักษ์ซื้ออะไรให้นะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผม
เออ
แกแกตังเยอะมากตัวนี้
เหมือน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 กูรวยนะก็รวยครับดูดิครับดูรถดิครับ เต็มบ้านครับ
ดูไหนดูไหนดูไหน
เนี่ยไม่กี่สักคัน
เนี่ย
เออเห็นไหมเนี่ยจอดคุณจับเนี่ย
อยู่ใต้คอมเมนต์
ซี บี หกห้าศูนย์เนี่ยก็เดี๋ยวไปทำเพื่อปลาแล้ว
เป็นไงได้ไหมได้อยู่
เฮ้ยมึงต้องเล็งดีๆก่อนก่อนติดเออ
อันนี้นี่
เล็งดีๆก่อนเดี๋ยวมันพลาดจะไม่สวย ตรงกันไหมตรงกันไหมอ่ะ
ตรงดิ
รีบกดจัง
ไม่มีตรงหรอกพี่ยักษ์
ได้ไหม
ได้ดิ
เออเนี่ยกันรอยคาร์บอนโอ้โหมีคาร์บอนแล้ววะ
แอคอาร์ตสมาร์ทด็อก
อ่ะโอเคปิดคลิปปิดคลิปเถอะมึงถ่ายเหี้ยอะไรเนี่ยมึงคนดูแปดแสน
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพี่ยักษ์นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่
ไม่ใช่อะไรหรอก
รับชมคลิป
ไม่ใช่อะไรหรอกไอ้โชคเนี่ย กูไปเซ็นจากเราแม็กสปีดมา
ฮะ
มึงไปจ่ายให้มันด้วย
ฮะ
หมื่นหก
หมื่นหก
โอนให้มันด้วย
พ่อใหญ่เหลา
เออโอนให้มันด้วย
นึกว่าซื้อให้เรานะโอ้โห โอเคยังไงก็ขอขอบคุณพี่ยักษ์นะครับผมที่จัดหาโช้คมาให้นะครับก็ ไม่คิดว่าแกจะสั่งมาไว้รอนะครับผมแกก็สั่งโช้คมาไว้รอสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ Cham Chanel แล้วก็พี่ยักษ์นะครับสันขวานยักษ์แล้วก็น้องต้นกล้า ช่อง
ขี้กระตึกหมาใช่ไหม
ขี้กระตือหมาครับแล้วก็ มาร์ค
ปีเตอร์มาร์ค
ครับ
ปิดเถอะมึงบรรยายหมดแล้ว
รอดู ฟอร์ซ่า
นี่
ไม่นาน
กูบอกเลยทุกคน ไอ้เหี้ยตู่
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวช่องบินโอเคครับผมแค่นี้ครับบ๊ายบาย